สวัสดีชาวราศีเมษค่ะ เกิดกลางเดือนเมษายนจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม คำว่ากลางเดือนมีปัญหานะคะ สักประมาณวันที่ สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ไปดูพศที่คุณเกิดว่าคุณเป็นคนราศีเมษแล้วหรือยัง แล้วก็สักประมาณ สิบสอง พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม คุณยังเป็นชาวราศีเมษจริงหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับพศที่คุณเกิด แล้วก็สวัสดีทุกราศี แต่คุณผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีเมษ ดูอะไรก่อน ดูลัคนาก่อนนะคะ ดาวประจำตัวของคุณที่ผ่านมา ก็เรียกว่าคึกคักคึกคืนพอสมควร แต่หลังวันที่ สิบสาม เมษายน ดาวประจำตัวของคุณจะอ่อนแรงนะคะ แต่อ่อนแรงในด้านดีหน่อยว่า ไปทำบางสิ่งบางอย่าง ไปหาผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง ไปสะสมบางสิ่งบางอย่างก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแล้วก็ชีวิตที่แท้จริงของคุณแล้วล่ะว่าคุณกำลังจะสะสมอะไร หาเงินหาทองหรือสะสมทองสะสมทรัพย์สะสมที่ดินสะสมลูกสะสมผัวสะสมเมียไหม หรือว่าสะสมวิชาการนะคะ หรือบางคนกำลังสะสมสมัครพรรคพวกจะไปทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อระดมทุนในเรื่องของ การ วางแผนหรือทำโปรเจกต์ต่างๆนานา มันเหมือนสวยหรู ว่ากำลังสะสมว่ากำลังจะทำหาผลประโยชน์ แต่ดาวประจำตัวของคุณหมดแรงอ่อนกำลังก็เรียกว่า อาจจะต้องมีเรื่องมีราวให้หนักเหนื่อย แล้วก็หนักหน่วง แล้วก็อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องทุกข์เข้ามาเกี่ยวข้องในระดับหนึ่ง หรือถ้ามองในด้านบวกก็คือหักโหมงานจนตัวเองสุด ทำไมมองในด้านบวกก็งานเยอะก็ดีนี่ค่ะ สมัยนี้งานเยอะก็ดีนี่ ไม่ตกงานก็ดีแล้ว แต่ถามว่าทุกคนตกงานหมดไหมไม่ บางคนก็เงินเข้าดี ดี ถ้ามุมส่วนตัวพื้นดวงอยู่ในมุมดี ถ้ามุมส่วนตัวพื้นดวงอยู่ในมุมดี ถึงแม้ว่าดาวประจำตัวอาจจะเสื่อม แต่อาจจะเรียกว่าหักโหมงานหรือนั่งนับเงินจนเหนื่อย ก็อาจจะมองอย่างนี้ได้ แต่มันมีดาวอยู่ถึงสามดวง มันมีดาวอยู่ถึงสามดวง นะคะ ที่ทำมุม จตุโกณกับลัคนา ดังนั้น คุณมีเรียกว่าการใช้หัวสมองทำบางสิ่งบางอย่าง ค่อนข้างจะใช้หัวสมองเยอะมากแล้วก็หนักหน่วง กำลังทำอะไรอยู่อะคะกำลังวางแผนอะไรไว้ แต่มันเหมือนมีความขี้เกียจเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือไม่อยากทำ แต่หัวสมองนี่โอ้โหคิดร้อยแปดเรื่องเลย แต่นั่งเขี่ยมือถืออยู่ อาจจะมองอีกแง่หนึ่งก็คือนั่งเขี่ยมือถือ แต่หัวจินตนาการเป็นเรื่องสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนั่นหรือเปล่า หรือเปล่านะคะ ก็ฝากไว้ว่าในเมื่อดาวมันเสื่อม ดาวประจำตัวของคุณเสื่อม พลังงานมันจะลด นะคะ หรือมีเหตุบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ทำให้ร่างกายเสื่อม เจ็บไข้ได้ป่วยไหมบางคน นะคะ บางคน เรียกว่า คือตัวตั้งตัวตี วางแผนทำบางสิ่งบางอย่างเกินไปไหมไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน คนเกิดวันอาทิตย์ ตอนนี้พลังงานลด พลังงานลดไม่พอ ก็ระวังผิดข้องหมองใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ถ้าใครที่กำลังหักโหมงานหนักอยู่ ก็ดูแลตนเองบ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์นี่สุขภาพเลย ดูแลอย่างหนักเลยนะคะ คนเกิดวันอังคาร คือถ้ามันจะมีปัญหา เพราะตัวคุณเองเป็นปัญหา หรือไม่ก็คนที่อยู่รอบข้างของเรา ถ้าจะก่อเรื่องให้เรามีทุกข์ อารมณ์ของคุณจะพุ่งง่ายมาก ระวังอารมณ์ ธรรมชาติของคนเกิดวันอังคารต้องระมัดระวังอารมณ์เป็นตัวหลักอยู่แล้วค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวัน คนโชคดี ลุย คนเกิดวันพฤหัสบดีงาน งานจะมีปัญหาและอุปสรรค หรือใครอาจจะตกงานกระทันหันไหม ใครที่จะไปหางานช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองให้มากๆ คนเกิดวันศุกร์เงิน คาดหวังว่าจะลงหวยลงหุ้นและทำอะไรประสบผลสำเร็จ พิจารณานะคะ อย่าลงมาก คนเกิดวันอังคารอาจจะเสียชื่อเสียเสียงเสียเครดิต นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างไม่เป็นไปตามคาดหวัง เพลาๆความหวังลง คนเกิดวัน พุธ พุธกลางคืน พุธกลางคืนเนี่ยค่ะ ถ้าบอกว่าการเงินการทอง ทรัพย์สิน จะสูญเงินบางสิ่งบางอย่าง หรือมีรายจ่ายมาก หรือแม้แต่อาจจะตกงานเลย ถ้า รอคอย ผลบางสิ่งบางอย่างอยู่ ก็ขอให้ลดทอนลงหน่อย ถ้าใครจะขายที่ขายทางขายบ้านขายรถก็ได้ แต่ในราคาในราคาที่เรา เราร้อนเงิน เราจำเป็นต้องขาย เอาอย่างนี้ได้ไหม สำหรับใครที่ร้อนเงินอยู่ จำเป็นต้องขาย หรืออาจจะเอาเงินเอาทอง เอาทรัพย์ไปจำนองจำนำไปขายฝากหรือเปล่า เปลี่ยนทรัพย์สินเป็นเงิน อ่า คนเกิดวันพุธราหูอยู่ในข่ายเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นเงินค่ะ ก็ขอให้เงินเข้า แต่เงินจะเหลือหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าในหัวของพวกท่านมีแผน นะคะ มีแผนที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นโปรเจกต์โครงการขึ้นมาเพียบเลยจำเป็นจะต้องหมุนเงินติ้ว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 หนักหน่วง อันนั้นก็ว่ากันว่าหมุนเงินมาได้แล้วจะสำเร็จหรือเปล่า หรือจ่ายเงินออกไป แล้วผลที่การลงทุนในเรื่องต่างๆที่เราคาดหวังคาดหมาย แล้วแผนที่เราวางไว้จะสำเร็จหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคล แล้วที่สำคัญคุณเป็นชาวราศีเมษหรือผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาราศีเมษจริงหรือเปล่า มุมดวงของใครของมันก็มีส่วนต่อคำทำนายของหมอดูค่ะ ก่อนจากกัน ไม่ได้อ่าน ให้ท่านนานแล้ว บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามหนังสือของหลวงพ่อชุมพลพระปัญโยกล่าวว่า มีคนรักใคร่ชอบพอก็อย่าไปดีใจ มีคนรังเกียจอิจฉาริษยาก็อย่าไปเสียใจถามหน่อย ใครทำได้ ดิฉันก็ยังทำได้บ้างไม่ทำได้บ้าง ขนาดดิฉันฝึกใจมาตั้งแต่เด็กนะคะ ถ้าใครทำได้นี่นิพพาน คงจะอยู่ไม่ไกล เพราะว่าคนที่ทำได้ส่วนมากคือหลีกหนีผู้คนก็มี คือพอรู้ว่าคนนี้ไม่น่าจะดีก็หลีกหนีไป ในทางพุทธนะคะ ดิฉันถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะ คือเรายังรังเกียจบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วเราพอเห็นเป็นสิ่งน่ารังเกียจแล้วก็ถอยหนีถอยหนี คือเราก็จะเจอสิ่งที่เราไม่ชอบใจอยู่ร่ำไปในความเป็นคนของเรานะในหลักของศาสนาพุทธที่ที่ดิฉันเข้าใจ ต่อกันนะคะ คนเราอยู่ได้ด้วยการตั้งตนไว้ชอบไม่ได้อยู่ด้วยการให้คะแนนของใคร คนรักคนชังย่อมมีอยู่เสมอทุกการสถานที่ คนคิดช่วยเหลือเกื้อกูลหรือทำร้ายทำลายก็มีตลอด บัณฑิตย่อมฝึกฝนจิตใจไม่ให้หวั่นไหวทั้งเรื่องดีเรื่องเลว ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด อย่าหวั่นไหวเพราะการขึ้นลงของชีวิต อย่าหวั่นไหวเพราะความรักความชัง อย่าหวั่นไหวเพราะนินทาสรรเสริญจงตั้งตนไว้ชอบ อย่าเกลือกลั้ว ต่อปลักโสมมความชั่วร้ายสร้างความดีและบุญกุศลอยู่เป็นนิจแล้วทุกอย่างจะราบรื่นอุปสรรคอันใดก็จะพ้นไปได้ มันก็พูดยาก แต่ธรรมชาติของราศีเมษเป็นดาวนักรบนักเลงจะให้น่ารักเรียบร้อยได้อย่างไร ดาวอังคารซึ่งเป็นราราศีของพวกท่านนะคะท่าน เป็นดาวที่เกี่ยวกับความโกรธ ใครพูดไม่ดีเข้าหูหน่อยของไม่ขึ้นก็เก่งแล้ว อารมณ์ไม่กระเจิงก็เก่งแล้ว แล้วดังนั้นถ้าใครมาพูดเพราะพูดดีกับท่านตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านั้นอีกถ้าเขารู้จุดว่าเอ้ยคนราศีเมษลัคนาเมษชอบพูดจาดีนะพูดเพราะนะเอ้ยเห็นเขาเห็นเรามีเงินสมมุติ เขามาปากหวานใส่เราเพื่อจะเอาเงินเราก็มี หรือบางคนเห็นผลประโยชน์อย่างอื่นแล้วพูดจาดีก็มาก แล้วดาว ตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมไปอยู่ในตำแหน่งเสื่อม จรเจอดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวที่ไม่ได้เกื้อหนุนกันด้วย ขอให้ทุกท่าน ประคองชีวิตนะคะ